สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยงเมืองประชากับช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยม วันนี้ผมจะเอาเกมรูปไล่ เขาเรียกว่ามวยเม็ดนะครับ เมื่อเราเล่นเกมหมากรุกเราจะต้องเจอแต้มนี้บ่อยๆนะครับ ผลออกมาก็คือแต้มนี้ผมยกให้เป็นแต้มที่เสมอกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นหมากเป็นรองก็คือเป็น ผู้หนีนะครับ ถ้าเราหนีเป็นหมากก็จะออกมาเสมอ แต่ถ้าเราหนีผิด แล้วผู้ไล่ไล่เป็นนะครับ เราอาจกลับมาเป็นตกเป็นฝ่ายแพ้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแต้มนี้เราเลยต้องศึกษาไว้นะครับ พวกเรามาดูเกมกันเลยนะครับ ว่ารูปแบบจะเป็นอย่างไร จากที่พวกเราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะคือฝ่ายขาวก็จะเหลือขุนเพียงตัวเดียวนะครับ แล้วก็ฝ่ายแดงก็คือมีเบี้ยหงายแล้วก็ม้า ลักษณะเป็นการเข้ารูปแล้วนะครับ ความหมายก็คือแต้มนี้จะไล่จนได้นะครับ เบี้ยหงายตัวนี้นะครับ จะต้องตรงมุม ในลักษณะที่เราตั้งอยู่นี้เข้ารูปไล่นะครับ เบี้ยหงายจะไม่ตรงมุมนะครับ เพราะฉะนั้น ฝั่งนี้ถ้าเราหนีอยู่ทางด้านนี้นะครับ ก็จะไม่จน แล้วก็มาทางด้านฝั่งตรงข้ามทางนี้ก็คือจะไม่จน จะจนได้นะครับ เมื่อเบี้ยหงายมาตรงมุมก็คือทางฝั่งทางด้านนี้นะครับ กับตรงข้ามทางด้านนี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเรามาดูแต้มเสมอก่อนนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอให้หลากหลาย แล้วก็หลังจากวันนี้ไปที่พวกเราเป็นนักหมากรุกนะครับ หรือว่า FC ที่ติดตามอยู่ก็จะได้รู้ว่าแต้มนี้ออกมาจะต้องเสมอคือเสมอ แต่ถ้าเราเป็นผู้ไล่ ถ้าฝ่ายหนีหนีผิดอ่ะ เราจะต้องกลับมาชนะให้ได้นะครับ ความหมายมันอยู่แค่นี้ หมากเสมอ เราต้องเสมอ แต่ถ้าผู้หนีหนีผิด เราต้องไล่แล้วเราต้องกลับมาเป็นฝ่ายชนะนะครับ ให้พวกเราจำคำคำนี้ไว้นะครับ เรามาดูรูปเกมกันนะครับ เอารูปเสมอก่อนนะครับ ตาฝ่ายแดงเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ ขุน เขากำลังจะเข้าตาที่เบี้ยไม่ตรงเพราะว่าผู้หนีหนีเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราดูเชิงเขาก่อน เพราะฉะนั้นเราโยกม้ามาตำแหน่งดักขุนไม่ให้เข้านะครับ ขุนเองก็กลับมาทางนี้ ตาหนีหนีเสมอนะครับ เบี้ยหงายไปดักไม่ให้เข้ามุม ขุนออกทางนี้นะครับ กำลังจะขึ้นตานี้ม้ามาดักไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดนะครับ ของขุนขาวก็คือต้องสปีด100 เมตรชายนะครับ ขุนตามขึ้นมาแต้มนี้เลยนะครับ ขุนตามมาอีก หลบมาทางนี้ครับ ก็แดงก็ต้องบี้ไปตามนี้นะครับ ขุนขาวก็ต้องหนีสุดชีวิตกลับมาทางนี้นะครับ เมื่อยันหน้ากันเราก็ ตีขุนคู่ขนานไว้ เบี้ยหงายกลับมาช่วยพวกนะครับ ขุนออกมาทางด้านข้าง เบี้ยหงายกลับมาข้างม้า ขุนต้องเกาะกินม้านะครับ เมื่อเกาะกินม้าเนี่ยครับม้าเขามี2ทางเลือกก็คือกระโดดมาณตำแหน่งทางนี้นะครับเพื่อเราไม่ให้ขุนออกทางนี้หรือกลับไปทางนี้นะครับเราดูลักษณะสองตานะครับถ้าเกิดว่าเขามาทางนี้ใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้เราลงตานี้นะครับขอให้เรา ขุนขาวเราโต้ขุนเขาไว้นะครับเนี่ยเราโต้ไว้อย่างเงี้ย เราดูจังหวะนะครับเราไม่ต้องทำอะไรนะครับไอ้นี้ก็คือแต้มเสมอแล้วนะครับเขามายังไงเราก็โยกหลบแค่นี้ ยังไม่ต้องกลับไปทางมุมเดิมนะครับดูเชิงเขาก่อนนะครับแล้วก็อีกรูปหนึ่งนะครับลักษณะที่ว่าเวลาเราติดกินม้าลักษณะนี้ใช่ไหมครับเมื่อกี้เขามาตานี้ถ้าม้าโดดไปตานี้นะครับ คือเขากันไม่ให้ลงตานี้นะครับเราก็เข้าตานี้เลยนะครับก็แค่นั้นเองขุนก็โต้กัน นะครับ เราดูจังหวะว่า เบี้ยหงายกับม้าจะมาเมื่อไหร่ค่อยเอาขุนเข้าไปไล่ติดนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มาเราก็โต้ขุนไปโต้มาอย่างนี้ครับอันนี้ก็คือพูดถึงนี่คือแต้มเสมอเพราะฉะนั้นแต้มเสมอที่เราหาได้ก่อนนะครับครั้งแรกเลยเมื่อบี้มาถึงตานี้ใช่ไหมครับ ที่เราติดกินม้าได้เนี่ยครับตาลักษณะแบบนี้ ขอให้เราหนีแค่เพียง4ตานี้ใช่ไหมครับเนี่ยครับหนีเพียงแค่4ตาโต้ไปโต้มานะครับหมากก็จะออกมาเสมอนะครับ ขอให้เราขุนวนเป็นรูปตัว L โต้ขุนไว้นะครับ แต้มที่เราหนีนี้ก็คือจะเป็นแต้มเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ไล่เมื่อเราเห็นเราหนีแบบนี้นะครับเขาก็ไม่ไล่ต่อเขาก็ให้เกียรติกันก็จับเสมอแต่ว่า เรามาดูแต้มต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าเราหนีผิดอีกนะครับอันนี้คือชุดเสมอนะครับ เรากลับมาหมากชุดเดิมนะครับลักษณะเป็นแบบนี้ วันนี้เราจะได้ศึกษาแต้มนี้กันนะครับเพราะว่าเจอกันบ่อยมากเลยนะครับว่าจะเอายังไงจะไล่ไม่ไล่ปกติถ้าเราเป็นหมากที่เหนือกว่านะครับก็ไล่ไปตามทรงเพราะว่าสักกระดานนับ64มีเวลาคัดตัวหมากนะครับผิดแล้วก็คัดรูปเดิมกลับมาใหม่ แต่ว่าหมากเบียดกันแล้วหมากเขาเหนือกว่านะครับก็อาจจะไล่ไม่ได้เพราะว่าเขาน่าจะศึกษาแต้มนี้มาเป็นอย่างดีนะครับทีนี้แต้มอีกเสมอนะครับหมากฝ่ายแดงเดินก่อนนะครับก็ไปล็อกคอม้าไว้ไม่ให้ขุนเข้าตานี้ ขุนหลบมาทางนี้นะครับเราดูตำแหน่งม้านะตำแหน่งม้าผู้ไล่เขาโยกมาข้างกระดานณตำแหน่งกอไก่3นะมาทางนี้ นะครับ ขุนมาทางนี้นะครับเราบี้ขุนกลับมา เขากลับมาตาเดิมเนี่ย นี่ก็คือแต้มเสมอนะครับขอให้เราดูตำแหน่งม้านะครับว่าเราจะเสมอเราสามารถหนีย้อนเก็บกลับมาได้ก็คือเสมอนะครับเพราะขุนมาทางนี้เราก็ยิกยักออกไปทางนี้เขามาเราก็โต้กันนะครับ นี่ก็คือแต้มเสมอถ้าม้าอยู่ลักษณะณตำแหน่งกอไก่3นะครับดูตำแหน่งม้าเป็นหลักนะครับกลับมารูปเดิม ทีนี้ผมจะนับตาขุนของทีขาวนะครับเราจะได้เข้าใจว่าเขานับทีที่เท่าไหร่แล้วหนีผิดมีโอกาสจนได้นะครับกลับมาใหม่หมากแดงเดินนะครับล็อกคอม้าได้แหน่ไม่ให้ออกนะครับก็เลยมาขุนมา1นะครับมาตำแหน่งคอควาย1ม้ามาล็อก นะครับ เขา2เราก็ตามนะครับ เมื่อกี้2มา1ก็เสมอเขา3เราตามนะครับทีนี้3กลับมา2แต้มนี้นะครับก็เป็นแต้มเสมอเช่นกัน1มา2แล้ว2กลับไป1ก็คือเสมอ1มา2 2ไป3 3กลับมา2ก็เสมอนะครับเรามาทางนี้เขาก็จะโต้เราเนี่ย มันก็กลับมาชุดเดิมซึ่งมันคัดไม่ได้ถ้าตำแหน่งแมปม้าอยู่ทางนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูอีกลูกหนึ่ง เราก็ดูจังหวะอันนี้เป็นการสับขาหลอกนะครับคู่ต่อสู้ก่อนชุดแรกว่าการหนีย้อนกลับจะต้องเสมอมันเลยทำให้เขาตก มีความชะล่าใจว่าทุกครั้งก็ต้องหนีย้อนกลับมาที่เดิมนะครับเราค่อยสับตำแหน่งโยกขาม้านะครับตอนนี้เรากลับไปที่เดิมก่อน ขุนขาวนะตำแหน่ง1นะครับม้ามากันตาเดิม2เราไล่บี้ไปเลยครับ3เราไล่บี้ไปเลยครับเมื่อกี้3มา2เสมอถ้าเขามา4ล่ะ ถ้ามา4โอกาสที่เขาแพ้มีนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาเบี้ยหงายออกมาทางนี้นะครับเราคอยดูว่า จังหวะธรรมชาติของเขาจะไม่หนีกลับมาทางนี้เพราะมันแคบแล้วเบี้ยหงายมาช่วยแล้วนะครับเขาออกทางนี้ขุนเรากันเชียงติดมาเลยครับ เขามาทางนี้ เราก็บี้ติดมานะครับ นี่เขาโต้ขุนเราแล้วนะครับเบี้ยหงายกลับมานะ กลับเข้ามา ม้ามาช่วยไม่ให้อยู่ตานี้นะครับ เมื่อม้ามาเข้าไม่ได้ก็โต้ขุนโต้ขุนเราควงม้ากลับมาล็อกตานี้ไว้นะครับ เมื่อเห็นอย่างนี้ขาวก็เลยต้องสปีดอย่างเร็วกลับไปตำแหน่งเดิมดีกว่าเนาะเพราะว่ารู้สึกว่า มันยันกันมันตื้นไปแล้วนะครับไปแล้วจ้าเพราะนั้นเราก็ตามเลยนะครับ หนีไปอีกครับ เราก็บี้ขุนไปเลยนะครับ กลับมาตานี้ เขาจะออกใช่ไหมครับก็เอาม้าล็อกคอไว้ เมื่อมาทางนี้ใช่ไหมครับ เบี้ยหงายไปช่วย กลับมาตานี้ เขาจะขึ้นตานี้นะครับม้าควงกลับมานะ พอม้าควงกลับมาเขากลับไปตาเดิม สิ่งที่เราทำได้ก็คือชุดลุกจะทำให้จนก็คือเอาม้าตีลุกนะครับเราจำชุดนี้ไว้ก็คือม้าตีลุกนะครับเมื่อขุนติด เราขุนบี้เข้ามานะครับเขากลับมาไม่ได้เพราะคอม้านะครับเขามาทางนี้เราก็บี้ติดนะครับ เขากลับเข้ามา เบี้ยหงายกลับมาช่วย เบี้ยหงาย ให้พวกเราเดินตาที่กว้างนะครับเมื่อเราเป็นเซียนเราต้องเดินแบบ เนียบด้วยนะครับให้มันดูสง่าถามว่าไปตาแคบได้ไหมได้แต่ว่ามันไม่ดีนะครับเพราะว่าเราได้แค่2อีก2มันตกไปข้างกระดานเพราะฉะนั้นเราควงกลับมาแต้มนี้มันจะดูสง่ากว่าได้2ได้2ได้4เท่าเดิมนะครับ เมื่อมาถึงอย่างนี้ขุนขาวก็ออกไม่ได้เขาก็เข้ามุม ลูกนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เมื่อเราเข้ามานี้เขาเข้ามุมได้ เราก็ไปทางนี้เลยนะครับเขากลับมา ไม่เป็นทีด้วยนะครับถ้าม้าตีลุกขุนได้ก็คือไม่เป็นทีความหมายเราดูไปก่อนนะครับม้าตีลุกก็คือไม่เป็นทีเข้าไป ม้ามาประจำการคอม้า นะครับกลับมาทางนี้ เบี้ยหงายกลับมา เขาไป ลุก ตายด้วยม้าจ้านะครับทีนี้ในเรื่องของการเป็นทีนะครับพวกเราดูทางนี้นะครับถ้าเกิดว่า เราลักษณะดูว่าเราจะทำอย่างไงลักษณะการเป็นทีการแก้ทีนะครับ ถึงจังหวะนี้ จังหวะนี้นะครับขาวเดินก่อนนะครับมาทางนี้ก็คือเป็นทีอยู่นะครับ ขาวเดินนะครับตาแดงไม่สามารถลุกได้การเป็นทีก็คือหมายถึงสลับขุนจากตำแหน่งทางนี้มาอยู่ทางนี้นะครับ เมื่อขาวเดินมาทางนี้เป็นทีอยู่เราต้องการกลับขุนนะครับก็ ขว้างเบี้ยออกมาก่อนเลยนะครับขว้างเบี้ยหงายออกมาทางนี้ ขุนออกไม่ได้เข้าตานี้ เอาม้ามาครับ เขามาติดกินม้า ม้าโยกมาตำแหน่งทางนี้นะครับทางด้านข้าง เมื่อขุนเข้า เราฉากขุนหลบมานี้ เขากลับมาตานี้นะครับ เราก็เอาม้ามาตีลุกก็คือไม่เป็นทีเราจะจำได้ว่าคือม้าตีลุกขุนในขณะที่ขนานกันก็คือจะไม่เป็นทีตีลุกเขากลับเข้าไป ไปประจำการคอม้านะครับ กลับเข้ามา เนี่ยครับ ลุกนะครับกระโจนอยู่ นี่ก็คือการลักษณะหนีย้อนเก็บในจังหวะทีที่4เราก็มีโอกาสชนะนะครับ เมื่อเราสับขาหลอกชุดนี้ทางคู่ต่อสู้ไปแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้เราชนะในลักษณะว่าสับขาหลอกด้วยม้าอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูแต้มที่ว่าสับขาหลอกด้วยม้านะครับลูกค้าก็น่าจะหนีย้อนกลับมาตาเดิมเพราะว่าก่อนหน้านี้3ชุดนะครับจาก2กลับไป1แล้วก็3กลับมา2ก็คือเสมอหมดแต่ว่าถ้าพอ4หนีมาตานี้นะครับจะติดตาแพ้ เพราะฉะนั้นเรามาดูการสับขาหลอกด้วยม้ารอบนี้นะครับกันขุนออกแล้วก็ไปเลยครับขุนเข้าไม่ได้มาทางนี้ ปกติเราจะเอาม้ามาตำแหน่งทางนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราเบี้ยหงายมาทางนี้ ขุนดีที่สุดเขากลับมาไม่ได้ก็มาทางนี้นะครับกำลังจะออกตานี้ม้ามาล็อกคอ นะครับ คู่ต่อสู้หนีมานานการย้อนกลับนะครับเราก็คัดใหม่เพราะว่าการนับสักกระดาน64ค่อนข้างที่จะเยอะเราสามารถไล่แล้วกลับมาคัดลูกนี้ใหม่นะครับขุนกำลังจะออกตานี้เมื่อสักครู่เขาติดใจว่าหนีย้อนกลับจะเสมอนะครับก็เลยย้อนกลับมา เพราะฉะนั้นพอคู่ต่อสู้หนีตานี้นะครับเป็นตาเดียวที่เราจะต้องไล่ให้ได้นะครับ แล้วลูกหนีมันจะโดนบังคับหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เมื่อขุนตานี้แล้วครับเราจำตำแหน่งม้าลุกให้ดีนะครับนี่คือชุดของมัน นะครับขุนก็จะมาติดม้า เราบี้กลับมาทำครับขุนมาไม่ได้ตามม้านะครับมาทางนี้ เราก็ติดมา เขากลับมาทางนี้นะครับผมย้อนกลับมาตางองูก่อนนะครับย้อนมา เราก็เบี้ยหงายมาเลยครับ เมื่อเขา มาทางนี้นะครับเราก็เบี้ยหงายมา มาทางนี้เราก็กลับมาชุดเดิมเอาม้ามาล็อกคอทางนี้นะครับ เขาย้อนกลับอีก ชุดเดิมที่เราเคยทำได้ก็คือม้าตีลุกนะครับเนี่ยม้าตีลุกกลับมาทางนี้ เราก็บี้ไปนะครับเขามาไม่ได้คอม้าเขามานี่เราก็บี้ติด เขามานี่ เบี้ยหงายกลับมานะครับ กลับเข้าไปตานี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมไม่เป็นทีที่ม้าลุกได้ก็คือไม่เป็นทีนะครับ ประจำคอม้า นะครับ กลับเข้ามา เบี้ย ลุกจนนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาดูนะครับถ้าเกิดว่าเขาหนีผิดแต่ท่อนแยกขุนนะครับทางนี้เราก็ต้องไล่ให้ถูกต้องด้วยนะครับมันจะกลับมารูปเดิมแค่นั้นเองนะครับพวกเราดูตาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราสับขาหลอกด้วยม้าก่อนหน้าออกมาทางนี้นะครับคู่ต่อสู้หนีทุกครั้งจะต้องย้อนกลับแล้วเสมอแล้วเราคัดใหม่แต่พอเราสับขาหลอกด้วยม้านะครับโดยที่เราไม่ยกม้ามาตำแหน่งนี้แต่เป็นเบี้ยหงายแทนคู่ต่อสู้เขาอาจจะจนแต้มนี้ได้นะครับมันก็มีโอกาสเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกไว้นะครับจังหวะนี้ใหม่นะครับ ม้าไปล็อกไม่ให้เข้านะครับขุนออก เบี้ยหงายไปนะครับขุนออกทางนี้ กำลังจะออกตานี้ม้ากลับมาล็อก เขาหนีตานี้นะครับพวกเราจำแต้มนี้ได้ก็คือว่าม้าจะต้องตีลุกนะครับมันจะทำให้เรารอยหยักสมองเราจะจำได้ลักษณะแบบนี้นะครับว่าม้าตีลุกก็คือแต้มที่เราเดินจะถูกต้อง ขุนติดนะครับบี้เข้ามา คอม้าออกไม่ได้เข้ามาตานี้ติดเข้ามา เมื่อสักครู่เขาย้อนมาตานี้แล้วเรามาเบี้ยหงายแต่ว่าถ้าเขาออกเลยล่ะ เขาออกเลยใช่ไหมครับ เราก็ผ่านชุดแรกมาก็ควงม้ากลับมาล็อกตานี้ เพราะก่อนหน้านี้เขามาตานี้เราเอาเบี้ยหงายกลับมาใช่ไหมครับถ้าเขามาเลยมันข้ามชุดตอนนั้นมานะครับก็คัดให้เขากลับไปชุดเดิมก็ม้ามาล็อกนะครับเนี่ยม้ามาล็อก เขามาทางนี้ใช่ไหมครับขุนก็บี้มาแล้วเขากลับทางนี้ล่ะทางนี้ก็ยังทันอยู่นะครับกลับคัดมาชุดเดิมนะครับกลับมา ม้าก็ยังมาอยู่นะครับเนี่ย ก็กลับมาชุดเดิมแล้วนะครับเขาไม่สามารถออกได้ เราก็กลับเข้ามา เขามานะครับ เราก็มาทางนี้ แต่เขาเข้าเร็วก็แพ้เร็วก็ขุนเบียดเลยเขามาทางนี้กลับมาชุดเดิมให้เราตีลุกนะครับ เขาติด เราติดครับผมเขาเบียดไป เราก็ไป นะครับเขามา เบี้ยหงายมาดักพอดีนะครับไปอย่างนี้ ติดนะครับ เข้ามุมนะครับออกไป ม้าตีลุกได้ไม่เป็นทีนะครับจำได้นะครับเข้า ม้าไปล็อกคอ กลับเข้ามานะครับเบี้ยหงายไป ลุก จนนะครับ ทบทวนเป็นทีอีกหนึ่งนะครับพวกเราจะได้จำได้ลักษณะเป็นทีนะครับว่าทำไมบางครั้งถึงไม่จนนะครับ ตาขาวเดินมาตานี้นะครับ ก็คือเป็นทีอยู่ถ้าเป็นทีอยู่เมื่อสักครู่เราทบทวนนะครับขว้างเบี้ยหงายออกมาทางด้านข้างเลยนะครับ ออกมาทางนี้เลยขุนเข้ามุม ฉากม้าไปนะครับเขาติดม้าเราฉากม้ามาตานี้นะครับ เขาเข้าในขุนออกนะครับ เข้ามานี่ ม้าตีลุกได้ไม่เป็นทีนะครับเนี่ยแก้ทีได้แล้วนะครับไปประจำคอม้านะครับกลับนี่ นี่ นะครับก็คือรูปจนนะครับ เพราะฉะนั้นจากรูปหมากทางนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในรูปไล่นี้ ถ้าเกิดว่าเราเป็นหมากฝ่ายแดงนะครับก็ขอให้พวกเรานะครับ สับขาหลอกคู่ต่อสู้ด้วยการไล่แบบย้อนเก็บก่อนนะครับเริ่มต้นจากแบบนี้นะครับเขาออกทางนี้เอาม้ามาหลอกสับขาหลอกทางนี้ก่อนนะครับดูว่าเขาหนีลักษณะย้อนไปกี่ครั้ง ก็ใช้ความอดทนนิดนึงเพราะว่า สับ64ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เมื่อคู่ต่อสู้หนีได้แบบนี้ใช่ไหมครับสุดท้ายเราก็ค่อยมาคัดรูปแบบ ตามแบบฉบับของผักบุ้งไต่ราวนะครับ เราก็สับขาม้าโดยเอาเบี้ยไปอยู่แทนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอลูกค้าหนีผิดแต้มนี้เท่านั้นเองนะครับที่เราจะต้องทำให้จนนะครับมาแบบนี้นะครับเขาไม่ออกตานี้เขากลับตานี้นี่ครับคือจากงองู1กลับไปคอควาย1นะครับตามหมากกระดานทางด้านผู้ชมเนี่ยขอให้เราไล่ลูกนี้ให้ได้นะครับแค่นั้นเองจังหวะที่ทำได้ก็คือ ม้าตำแหน่งตีลุกนะครับจะได้ถูกต้องเมื่อเขาติดผมทวนใหม่นะเราก็ติดมา เขาติด เราติดมาครับเขาออกก็ทำให้ดูถ้าเขาย้อน เบี้ยมานะครับ เขาไปเบี้ยกลับ เขาออกทางนี้ก็กลับมาชุดเดิมม้าไม่ให้ออกนะครับ ผู้หนีที่ถูกต้องก็คือเขาจะไม่เข้าเลยเพราะว่าขุนกดมาจะต่ำเลยนะครับตาทีเดินเขาจะน้อยเขาจะย้อนมาทีนึงก่อนเพราะฉะนั้นย้อนมาก็เหมือนชุดแรกม้าไปตีลุกนะครับติดเข้ามาติด บี้ติดออกไปนะครับมาทางนี้เบี้ยหงายก็จะมาพอดีนะครับเนี่ย พอเข้านี้เสร็จแล้วครับ หมากไม่เป็นทีด้วยนะครับจังหวะมานี่ เพราะฉะนั้นการไล่ขอให้พวกเรา ให้แม่นนะครับแต้มอย่างนี้นะครับ ก็จบลง โอกาสชนะก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้นจากรูปที่ผมไล่มานะครับให้พวกเราคัดเป็นรูปย้อนเกตก่อนสับขาหลอกคู่ต่อสู้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้หนีเป็นก็มีโอกาสหลุดเสมอแต่พอเราคัดชุดที่2ซึ่งการนับสักกระดานก็ไปประมาณ30กว่านะครับจังหวะที่เขาหนีผิดย้อนทีเดียวโดยที่เราคัดเอาเบี้ยหงายไปไล่กันไม่ให้เขาเข้ามุม เราก็จะสามารถมีโอกาสชนะได้นะครับซึ่งรูปแบบนี้จะสามารถใช้ได้ในกรณีที่หมากเราเหนือกว่าคู่ต่อสู้ในกรณีที่ต้องต่อแต้มลดเบี้ยริมนะครับลดเบี้ยหน้าม้าหน้าโคนหรือลดเม็ดก็แล้วแต่ก็สามารถไล่ได้นะครับแต่โดยรวมนะครับถ้าฝีมือเท่าๆกันก็จะออกมาเสมอ ผมเองคิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับพวกเราที่เป็นนักหมากรุกนะครับฝากด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ติดตามผมในช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยมชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมจะนำมาฝากพวกเรานะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม